มังกรซ่อนกาย สุดยอดเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง สุดยอดแก้แค้นพวกเจ้าอย่างแน่นอน เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
จากชิดกระจาย
มังกรซ่อนกาย สุดยอดแก้แค้นพวกเจ้าอย่างแน่นอน
ใครกล้ามาขวางข้า
สุดยอดไปเลย พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว มังกรซ่อนกาย
ใครกล้ามาขวางข้า
สุดยอดแก้แค้นพวกเจ้าอย่างแน่นอน
จากชิดกระจายเป็นข้าด้วยจากชิดกระจาย
สุดยอดไปเลย
กิเลนน้อยมาแล้ว กิเลนน้อย กิเลนน้อย
มังกรซ่อนกาย
กิเลนน้อย
ถ้วยสมบัติทอง ถ้วยสมบัติทองถ้วยสมบัติทอง
ฉันยังเด็กอยู่เลย ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับ
สุดยอดไปเลย
ดีฉันยังเด็กอยู่เลย
มังกรซ่อนกายไปเลย
เงินทองไหลมา จากชิปกระจาย
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
จับดีฉันยังเด็กอยู่เลย เจ้าร้ายกาจมาก
สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย สายฟ้าฟาด
ข้าถือสมบัติเหล่านี้มา300 ปีแล้ว
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ข้าถือสมบัติเหล่านี้มา300 ปีแล้ว
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับ
เรือหอยไข่
ข้าจะกลับมาแก้แค้นพวกเจ้าอย่างแน่นอน
ข้าจะไปถูทะเลให้เรียบเลย
มังกรซ่อนกาย
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
สุดยอดไปเลย มังกรซ่อนกาย
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
หลบยังไงก็หลบไม่พ้นถูกยิงโดนแล้ว
สายฟ้าฟาดมังกรซ่อนกาย สหายอดทนไว้ สุดยอดชีวิตด้วยเถอะ มังกรซ่อนกาย สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลย
เงินทองไหลมา
เจ้าร้ายกาจมาก
สุดยอดไปเลยสุดยอดไปเลย
เจ้าเอาแต่รังแกข้า
กิเลนน้อย กิเลนนำโชค ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย รักนี้นะ
Perfect.
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง สุดยอดไปเลย สายฟ้าฟาด สุดยอดไปเลย
แสงทิพย์กระจาย Perfect.
อย่าตีฉันมังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
ตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
พระเจ้าเจ้ารวยแล้วหล่นทับ สุดยอดไปเลย มังกรซ่อนกาย
ข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดได้
อ่อนหัดจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหมเทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
สุดยอดไปเลย โชคหล่นทับ สุดยอดไปเลยสู้ได้แล้วใช่ไหม
วงล้อหมุนรอบ
เทพเจ้ามังกรเห็นได้แต่หัวไม่เห็นหาง
สมบัติอยู่ในมือใต้ล่าเป็นของข้า
มังกรซ่อนกาย
ข้าคือเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง